เดี๋ยวเราจังหวะนี้ K สองตัวเรียบร้อยได้สีทองขอบมาแล้วเหยียบมาเปลี่ยนเป็น Y ไหลลงมาใหม่ combo แดง J เข้าแล้ว15,443แล้วเหยียบมา combo K เข้าไปต่อ144แล้วเหยียบไหลมาต่อเรียบร้อยเลยอย่างนี้คนเงินรางวัลก็โตโห super mega แน่นอนทุกคนแตกไปทั้งหมดโอ้โห15,610 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชากรุณาแหกตาอ่าน
กล่าวสวัสดีมิตรสหายสายบ้านทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีในเกมขุมทรัพย์แห่งแอทแทกกันอีกแล้ววันนี้ครับทุกคนเรามาด้วยทุนทั้งหมดโอ้โหเหลือจะเชื่อทุกคนเรามาด้วยทุนแค่999 บาทครับทุกคนก่อนอื่นนะครับทุกคนผมขออนุญาตขยับไปก่อนเลยทุกคนจังหวะนี้สัก9 บาททุกคนเลขสวยๆกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนกันได้เลยว่ายังไงทุกคนหมุนแรกเหยียบไหลลงมา combo J เขียวเข้าไปทุกคนและเหยียบไหลลงมาใหม่ Y หนึ่งตัว combo แดงเรียบร้อยครับทุกคน 4,500 และเหยียบไหลลงมาใหม่โอ้โห Y หนึ่งตัว combo Q เข้าไปและเหยียบไหลลงมาต่อเรียบร้อยครับทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก็โตทุกคน super mega แน่นอนทุกคนแตกไปทั้งหมดเลยโอ้โห 4,556 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้นะครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยไปลุ้นกันต่อทุกคนไปลุ้นกันต่อเลยเหยียบและเหยียบเหยียบไหลลงมาใหม่ combo J เข้าไป4ตัวทุกคนและเหยียบไหลลงมา Y หนึ่งตัวเชื่อมเขียวเข้าไปทุกคนและเหยียบไหลลงมาต่อโอ้โหทุกคนว่ายังไงและเหยียบเรียบร้อย scatter 4ตัวทุกคนหมุนฟรี10รอบว่ายังไงเราไปรอลุ้นกันได้เลยกดเริ่มลงไปได้นะครับทุกคนว่ายังไงตอนนี้ยาวๆได้เลยครับทุกคนยาวๆได้เลยไปครับแล้วเหยียบลงมา combo 10K แล้วไหลลงมาใหม่ Y หนึ่งตัวโอ้โห combo Q เข้าไปทุกคนจังหวะนี้และเหยียบลงมาต่อโอ้โหเรียบร้อยเลยยังไงและไหลลงมาใหม่เรียบร้อยสวยๆอีกแล้วและเหยียบลงมาเกลือสมใจจริงๆและเหยียบลงมาใหม่โอ้โหขาด10ตัวเดียวขาด10แถวซ้ายโอ้โหชมพูแถวขวาและเหยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อยทุกคน8บาทอย่าบอกนะว่าจะแค่นี้และเหยียบลงมาวายและไหลลงมาใหม่โอ้โหเรียบร้อย2รอบสุดท้ายและเหยียบว่ายังไงตอนนี้ทุกคนยาวๆได้และเหยียบลงมา combo J10 และหมุนไหลลงมาใหม่โอ้โหเรียบร้อย combo เขียวเข้าไป 4-3 และเหยียบไหลลงมา Y หนึ่งตัว combo Q และเหยียบลงมาต่อนั่นแหละครับทุกคน combo K เข้าไปแล้ว Y หนึ่งตัว combo ฟ้าเข้าไปต่อทุกคนและเหยียบลงมาเรียบร้อยเลยเชื่อม J เขียวและไหลลงมาใหม่ combo แดงเข้าไปทุกคน4 2 3และเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก็โตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอน super mega 1,871 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้เลยครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยไปลุ้นกันต่อทุกคนเงินรางวัลรวมเขาทุกคน10รอบฟรีๆเราหมุนไปทั้งหมดโอ้โห1,879 บาทกดรับรางวัลได้แล้วทุกคนแล้วเราไปลุ้นกันต่อว่ายังไงตอนนี้ ยาวๆได้เลยครับยาวๆได้เลยเพิ่มไปเลยครับ10 บาทนะครับและเหยียบลงมาเหยียบลงมาใหม่ combo J10 และไหลลงมาต่อ Y หนึ่งตัว combo ม่วงเข้าไปทุกคนจังหวะนี้24 บาทและเหยียบไหลลงมาต่อ combo เขียวเข้าไปทุกคน72 บาทและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo J10 และเหยียบลงมานั่นแหละทุกคน Y หนึ่งตัวเชื่อมฟ้าม่วง1,840 บาทและเหยียบไหลลงมาต่อโอ้โหเรียบร้อย combo Q เข้าไปต่อเลยและเหยียบไหลลงมานั่นแหละครับทุกคนเชื่อม K เข้าไปต่อและเหยียบไหลลงมาไปอีกรอบนึง combo K เข้าไปแล้วและไหลลงมาเรียบร้อยจังหวะนี้เงินรางวัลก็โตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอน super mega อีกแล้วทุกคนโอ้โห2,152 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้ครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลย ไปลุ้นกันต่อเลยครับทุกคน และเหยียบลงมาเหยียบไหลลงมา combo เขียวและไหลลงมาใหม่อีกนิดนึงยังไงและเหยียบมา combo ม่วงม่วง Q และเหยียบลงมาใหม่เชื่อม J เรียบร้อยทุกคนและเหยียบไหลลงมานั่นแหละทุกคนเรียบร้อย combo ไปแล้ว และได้ K มาหนึ่งตัวว่าไง combo K Q เข้าไป และจังหวะนี้ได้ Y มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว combo K 10และเหยียบไหลลงมาต่อเรียบร้อย อย่างนี้ทุกคนเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วแน่นอนโอ้โหก้อนโตธรรมดา235 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้นะครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลย ไปลุ้นกันต่อนะครับทุกคนไปแล้ว30 บาทและเหยียบมา combo เขียวเขียวไปแล้วและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo ม่วงเข้าไปจังหวะนี้540 บาทและเหยียบไหลลงมาต่อ combo J แล้วทุกคน5จุดเล่นไง KQ และไหลลงมาต่อเรียบร้อยจังหวะนี้ combo Q ฟ้าเข้าไป และไหลลงมาใหม่เรียบร้อยจังหวะนี้ combo A 720 และเหยียบลงมาว่ายังไงครับเนี่ยทุกคนยังไงจังหวะนี้จะหล่นไม่หล่นและเหยียบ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 โอ้โห combo ชมพูเข้าไป210 บาทและไหลลงมาใหม่ว่ายังไงตานี้และเหยียบเหยียบเหยียบไว้หนึ่งตัว combo 10 10ไปแล้วและไหลลงมาต่อนั่นแหละครับทุกคนเรียบร้อยของจริง สวยๆและเหยียบเหยียบ Y มา combo J เข้าไปอีกดอกหนึ่ง อ่วมอรไทยกันของจริงคนแล้วว่ายังไงจังหวะนี้ และเหยียบเหยียบเหยียบลงมาเรียบร้อยเลยโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตทุกคนอย่างนี้แตกแล้วแน่นอน super mega 1,879 บาท เราไปลุ้นกันต่อได้เลยครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลย bet ละ30 บาทและเหยียบเหยียบลงมา combo ไปแล้วเหมามาแผง5 6 1 และเหยียบไหลลงมาต่อโอ้โห combo J J ไปแล้วแน่นอน12 บาทและเหยียบไหลลงมาใหม่เชื่อม K ไปแล้ว4 3 2 และเหยียบลงมา combo ฟ้าและไหลลงมาต่อนั่นแหละครับทุกคนเรียบร้อยของจริงเงินรางวัลก้อนโตคนแตกแล้วแน่นอนโอ้โห สวยๆเงินรางวัล mega 1,293 บาท เราไปดูกันต่อได้เลยครับว่าไงทุกคนตอนนี้ยาวๆได้เลยและเหยียบและเหยียบเหยียบลงมาใหม่ combo ฟ้าฟ้าไปแล้วและเหยียบไหลลงมาต่อโอ้โหเรียบร้อยของจริงและเหยียบมาเรียบร้อยจังหวะนี้ K 2ตัวเรียบร้อยได้สีทองขอบมาและเหยียบมาเปลี่ยนเป็น Y ไหลลงมาใหม่ combo แดง J เข้าไปแล้ว15,443และเหยียบมา combo K เข้าไปต่อ144และเหยียบไหลลงมาต่อเรียบร้อยเลยอย่างนี้ทุกคนเงินรางวัลก็โตโอ้โห super mega แน่นอนทุกคนแตกไปทั้งหมดโอ้โห15,610 บาทสำหรับวันนี้ครับทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินถูกมากๆพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าครับทุกคนบ๊ายบาย